สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเป็นประจำเช่นเคยครับ เราอยู่กับเคาะสกอร์มาครับวันนี้จัดไปกับหนึ่งหัวเมืองใหญ่ครับ ประจำวันอาทิตย์เราจัดกันกับซุปเปอร์ลีกของทางเบลเยียมครับยูเนียนเซนต์เกลรอสเจอกับทางคลับบรูซซึ่งทั้งสองทีมก็ถือว่าเป็นทีมอันดับต้นๆในตารางคะแนนของทางเบลเยียมครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอันดับเนี่ยต่างกันที่เดียวนะอันดับสองอันดับสามมาเจอกันในซุปเปอร์ครับรอบนี้ก็ถือว่าด้วยผลงานในสถิติการเจอกันเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูสีเลยครับหนึ่งทีมที่เล่น character บอลเบลเยียมอย่างยูเนียนเซนเกลรอสในระบบหลังสามพวกเขารับแน่นๆแดนกลางห้าตัวอัดหนักๆส่วนของทางคลับบรูซครับ character แตกต่างครับเป็นเบลเยียมสายไฮบริดเล่นสไตล์บอลยุโรปขึ้นบอลเร็วเข้าบอลดีจังหวะการเข้าทำสวยแต่ปัญหาของทางคลับบรูซนี้ต้องใช้คำว่ากองหน้านี่เขาเรียกว่ารถถังครับส่วนกองหลังนี่รถแก๊สเลยนะพร้อมระเบิดอยู่ตลอดเวลาครับคือคลับบรูซพวกเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเกมรับครับเกมบุกดีแดนกลางอย่างวานาเคนเองหรือแม้กองหน้าตัวเป้าเองก็ถือว่าผลงานได้ดีส่วนเกมรับเองจุอี้เองก็อาจจะมีจังหวะผิดพลาดอยู่บ้างครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมาเล่นกับบอลถ้วยเนี่ยถ้าใครชอบลักษณะแน่นๆสไตล์ character บอลประเทศตัวเองต้องเชียร์ทางยูเนียนเซนเกลรอดครับส่วนถ้าเอาดุดันเล่นบอลสนุกไม่หวังเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าจะจบมาในแบบไหนก็ยังเป็นทางคลับบรูซซึ่งพอดูจากรายละเอียดเนี่ยฟันธงอย่างเป็นกลางครับชอบทางยูเนียนเซนเกลรอดมากกว่า character บอลสามห้าสองรับแน่นๆเสียประตูน้อยแล้วสถิติของพวกเขาเองในการเจอกับคลับบรูซหรือแม้กระทั่งสถิติการเล่นเป็นทีมหลักเองนี่ถือว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมครับคู่นี้ฟันธงอย่างเป็นกลางครับยูเนียนเซนเกลรอดยันคลับบรูซอยู่เผลอๆชนะด้วยครับ